สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ จะเจอหอมแบบหน้าสดๆกันอีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าหน้าสดๆแบบนี้ก็ยังมั่นใจนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าที่สดใสไร้สิวไร้ริ้วรอยนะคะ ไม่ว่าหอมจะเป็นคนที่แต่งหน้าจัดนะคะ แต่งหน้าทำงานทุกวันนะคะ หรือว่าออกบนถนนเนาะเจอแบบมลภาวะต่างๆนะคะ แต่ผิวหน้าก็ยังดูสดใสฉ่ำอยู่แบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำซึ่งหอมใช้เองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆเลยต้องบอกต่อกันนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลย Dermar-Niqe soap นะคะ กล่องสีน้ำตาลแบบนี้เนาะ เจ้าตัวเนื้อสบู่เขาก็จะเป็นแบบนี้ นุ่มๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ซึ่งเจ้า Dermar-Niqe soap ตัวนี้เขาเป็นสารสกัดนะคะ จากธรรมชาติ เป็นออร์แกนิก 100% เลยนะคะ จึงทำให้คนที่มีผิวไม่ว่าจะผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย ผิวมันนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่มีผดผื่นหรือว่าอาการแพ้แต่อย่างใด หอมเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยขาวกระจ่างใสแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยสรรพคุณเขาแบบว่ารวมอยู่ในก้อนเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เขาก็สามารถช่วยลดเลือนนะคะ ให้จางลงเนาะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะคะ ก็สามารถทำให้จางลงเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะสร้างเซลล์ผิวใหม่เนาะ แล้วก็ฆ่าเซลล์ผิวเก่าที่แลดูแบบว่าเหี่ยวเฉานะคะ ให้ตายกันไปเลยเนาะ แล้วก็ในเรื่องของรูขุมขนก็สามารถช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยมันจะดูขาวกระจ่างใสขึ้นและดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้นะ เพราะว่าเจ้าตัว Dermar-Niqe soap ก้อนเดียวเลยเนาะ วันนี้หอมก็จะมาโชว์ล้างหน้ากันสดๆ แล้วก็บอกวิธีใช้กันเลยนะคะ ไปดูกันเลย
เดอร์มานิคโซฟนะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย ครั้งแรกเนี่ยหอมก็จะใช้สบู่นะคะ ถูให้เกิดฟองลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ถูบริเวณสิว แล้วก็บริเวณที่มีปัญหานะคะ นี่เลย แล้วก็พอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 1 นาที แล้วก็ล้างออกค่ะ
ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ จะเห็นว่าผิวหน้าของหอมเนี่ยมันขาวกระจ่างใสแล้วก็ความรู้สึกตอนนี้เนี่ยคือหน้ามันนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าสะอาดมากเลยนะคะ แล้วถ้ายิ่งใช้เป็นประจำเนี่ยจะยิ่งเป็นผลดีมากๆเลยเนาะ ไม่ว่าจะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รูขุมขนกระชับหรือว่าหน้าขาวกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์นะคะ นี่เลย Dermar-Niqe soap ตัวนี้กล่องเดียวนะคะช่วยได้ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวหอมทิ้งราคาเนาะแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ หลังคลิปนี้เลยนะคะ ไปติดตามกันเลย